พศกี่ไอ้นี้แล้วเนาะ
สวัสดียามมื้อแลงครับ คำคำแล้วบ่ทันได้กลับอยู่
ครับผม
มาอยู่นี่มีแขกกิตติมศักดิ์ครับนี่
เออ
ลุงย่นลุงย่นเจ้าของสวนพริก
ครับ
มานั่งเสวนาฮาเฮนำ
เจมนะ
อืมสวนพริกเราอยู่หมองปูนครับพุ่นพุ่นหมองท่อประปา พี วี ซี โพอยู่พุ่นละ เจ้าของสวนพริกเงินล้านครับ
อ่ะลุง
มานั่งเล่นด้วยกันครับ
แต่อันนั้นคือว่าเอามากับ
นี่เด้อครับเนี่ย
แก้มพร้อมเลย
มา
อืม
จะแตะน้ำมัน
เอาพริกสดมากินนำมันบ่
ครับ
อืม
อืม
ยังบ่ทันได้กลับครับ บ่ทันได้กลับก็เลย มานั่งเล่นนำเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเหงาเวลากลับไปแล้วเพิ่นสิบ่มีหมู่คุยครับ
เพิ่นบ่อึดหมู่คุยดอกเพิ่นมีโทรศัพท์คุย
อืมแม่นอยู่แถวๆนี้บ่ค่อยมีคลื่นที่เราก็มัน
เขาเขาเอิ้นอหย่างนี่
ฮะ ผาขี้ริ้วครับ
เขาเอิ้นหยัง อ๋อพากิริว
ผาขี้ริ้วครับ
สามสิบกีบ
อืมอืม
อ่าถ้าไม่พอเนี่ยเนี่ย
อืมอืมถ้าไม่พอเอานี้ซอยซอยซอยเข้าไปใส่เพิ่มนี่อันนี้เด้อ
ซัด ครับพ่อ
อิ่มบ่ครับบ่อิ่มบอกเด้อ
มันหยัง
อืม
โอ้เต็มเต็มเลย
อืม ครับถ้าบ่เผ็ดย่างไปสวนลุงยนต์มีบักพริกพริกสดพร้อม
กลับมาหน้าแดงหน้าดำแน่นอน
กินหลายปานใด บ่หวง
บ่เคยหวงแค่เจ็บกินแต่ใจไปเฮ็ดคือเด็กน้อยหินเพิ่งก็พอ
อืม อืมบ่หวง เฮ็ดจั่งใด
พอไงขอบักพี่ไปกินเด้อเอารถลูกว่าซั่นมันลงมาหักเอาต้นโป๊ะมันขึ้นรถไปเลยโอ้ยหากินหัวมึงกินแค่เดียวตัวนี้
หักเอางาเลยบ่
บ่หักต้นไปเลยหลายคนว่าซั่นว่าอ่า
บ่
ว่าโทมันมักเอาต้นบักพริกใหญ่ๆเพียง ลงมาปุ๊บหักเอาต้นปุ๊บต้นหนึ่งเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่นไปเลย
หาขวมึงเอ้ยบ่ติ
หาขวมึงเอ้ยซั่นดอก
ดวนดวน
อืม
มันคือบ่เก็บเอา
<laughs> คนเดียวสิปลูกได้เนาะ
มันมันบ่มีมันบ่มีเวลาเจ็บพ่อใหญ่มันว่า
โอ้ย หาสูมึง
ทางเขาหินเพิ่งพุ่นล่ะอยู่หั่น
บ่ นี่ครับ อาหารเพิ่นนี่ ผมเห็นอันถือย่างเนื้อมา ผมว่าแต่ผึ้งมิ่มน้อย ที่ไหนได้แมงวันครับเออ อูอยู่อาญาเต็มอยู่
นี่แหละเขาขี่ไก่ขี่ไก่มาลงแปลงอ้อยล่ะ
แบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
เอามันมีขี้ไก่โอ้ยสำพอว่าซั่นนะ
ขี่ไก่ฟ้าไอ้ขี่ไก่แกบแหมเขามาลงแปลงอ้อยเอ้ยจะวางสั่นจีเด้อไปฉีดยาก่อน
เอาโอเคโอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไปอันเอาเครื่องมาไว้นำ
เอาอีกจักตอนอีกจักตอนนี่มามามานี่มามาเออนั่นนั่นนั่น
เพราะว่าไอ้นั่นมันมันกลัวจะฉีดยาแล้วก็ทุ่มสองทุ่มกูแล้ว
อืม อืม
อืม
ฉีดยาลำล่าน้ำค้าง
ครับ
ที่มันเป็นโรคใบใหม่อ่ะ
อืม อ๋อครับครับ
ใบใบแหมลงอ่ะเขาต้องฉีดไอ้ยาแก้
อืม ครับ
ล่าน้ำค้าง
อืมโอเคครับผม ขอบคุณแขกกิติมศักดิ์ครับย่างครับสวนเราแล้ว
อืม
ก็เหลือแต่นายพลเขมรกับไอ้
ครับ ไปพลมาฮก
รองนายพลเขมร นายพลตะมอกกับนายพลตะแม็ก
ตะมก
อืมกำลังกินอาหารมันนี่ครับ
อันนี้สูเทียอันนี้มันพงมาฮก แม่ก็บังเองแต่งยำบายថ្ងៃដល់ហើយចាំម៉ែ
<laughs> นั่นมีภาษาต่างประเทศอีกบ่ธรรมดาได้บอกหลายๆภาษาเด้คัน
อันนี้ อันนี้
หลุดไปเขมรนี่เขาเสือเลยนะครับนี่อืม
อันนี้อ่า โม่บังไอ้ยำบายจุ่มยมอ่ะ
หน้าตาแบบนี้นี่อืม <laughs> หลุดไปเขมรนี่เขาบ่ต้องถามหาบัตรประชาชนนะได้หมดครับนี่
ครับได้ได้เบิดได้เบิดครับทุกภาษาสู้ภาษา
ได้หมดเลย อืม
เขมรก็ได้ลาว
โอเคครับสนุกสนานครับมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวสิกินบ่ทันเพิ่นเพิ่นกินคำใหญ่อยู่นั่นครับ
ครับครับครับ โอเค
<laughs> แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ครับ
ทุกคนครับผม สวัสดีครับ ครับผม